กลับมาช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำในลุ่มแม่น้ำชีกันซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือทางภาครัฐเองเนี่ยก็มีการประชุมแล้วก็ออกมายืนยันนะครับว่าหน้าร้อนนี้เนี่ยมีน้ำเพียงพอครับ พายุฤดูร้อนนะครับได้เข้าภาคอีสานส่งผลให้ปริมาณน้ำในลุ่มน้ำชีเพิ่มขึ้นนะครับแต่ภาพรวมยังถือว่าน้อยขณะที่ขณะที่ชลประทานนะครับยืนยันทุกเขื่อนในลุ่มน้ำชีมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดช่วงหน้าร้อนการบริหารจัดการน้ำยังเป็นไปตามแผนนะครับมีที่น่าเป็นห่วงเพียงเขื่อนเดียวครับ ที่ห้องประชุมพระธาตุขามแก่นศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการลุ่มน้ำชีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนครราชสีมาอุบลราชธานียโสธรชัยภูมิหนองบัวลำพูอุดรธานีเลยมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดและเพชรบูรณ์รวมไปถึงผู้แทนผู้ใช้น้ำจากภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมประชุมรับทราบสถานการณ์น้ำในปัจจุบันและคาดการณ์สถานการณ์น้ำในตลอดทั้งปีนะครับ อีกทั้งยังได้ร่วมพิจารณาการขยายระยะเวลาและก็ขยายกรอบวงเงินโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชัยภูมิพิจารณาให้ข้อคิดเห็นต่อร่างผังน้ำลุ่มน้ำชีและกระบวนการพิจารณาให้ความเห็นชอบขออนุญาตการใช้น้ำครับ
ทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะก็ได้รายงานว่าพายุฤดูร้อนที่เข้ามาในช่วงนี้ค่ะก็จะมีฝนตกโปรยปรายในหลายจังหวัดในภาคอีสานเลยทำให้ปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นแต่ในภาพรวมต้องบอกว่าปริมาณน้ำฝนทั้งประเทศเนี่ยยังน้อยกว่าค่าปกติอยู่ ห้าสิบ มิลลิเมตรค่ะซึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะถือว่ามีฝนตกน้อยที่สุดเลยในกลุ่มจังหวัดลุ่มน้ำชีและหน้าร้อนปีนี้ค่ะภาคอีสานตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ขออภัยค่ะ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะโดยจังหวัดที่ร้อนที่สุดในปีนี้เนี่ยคืออุดรธานีที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะขณะที่สำนักงานชลประทานที่ ห้า และ หก ค่ะได้รายงานสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำชีตอนบนปัจจุบันมีแหล่งน้ำที่เก็บกักน้ำขนาดใหญ่ สาม แห่งนะคะนั่นก็คือเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนลำปาวและเขื่อนจุฬาภรณ์ค่ะแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง หกสิบเก้า แห่งในขณะนี้ค่ะเขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำกักเก็บอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำปาวมีน้ำกักเก็บอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยืนยันว่ามีน้ำให้ใช้เพียงพอตลอดช่วงหน้าแล้งค่ะมีที่น่าเป็นห่วงเพียงเขื่อนจุฬาภรณ์นะคะที่จังหวัดชัยภูมิค่ะที่ต้องมีการปรับแผนการระบายน้ำโดยปัจจุบันมีปริมาณน้ำอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งคิดเป็น สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะจากความจุทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ อืม ถือว่าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างน่าตกใจ
ครับ
เพราะว่านี่ยังร้อนไม่หมดเลย
อา แต่อย่างน้อยยังมีอีกสองเขื่อนที่ยังพอมีน้ำใช้ตลอดช่วงฤดูร้อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอ่างกักเก็บน้ำขนาดกลางถึง หกสิบเก้า แห่ง ซึ่งถ้ามาดูภาพรวมจริงแล้วเนี่ย
ครับ
การบริหารจัดการน้ำค่ะ คือเขาบอกเลยว่าเพียงพอแน่นอน
อา
ตลอดช่วงหน้าร้อนนี้ค่ะ